สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ ดิฉันรพีพันธ์วงการวรเวชกับรายการมีดีมาดูนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอโม่อี้ว์ค่ะ ในเขตเหอเถียนนะคะ ทางตอนใต้ของซินเจียงค่ะ ซึ่งอำเภอนี้ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านแห่งการปลูกเห็ดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเลยได้โอกาสที่จะมาเยือนบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ในการปลูกเห็ดเพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับชาวบ้านค่ะ เมื่อมาถึงบริษัทแล้วนะคะ แน่นอนว่าพลาดไม่ได้กับการที่จะชมว่าผลิตภัณฑ์ดีเด่นของบริษัทนี้มีอะไรบ้างค่ะ ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ อย่างแรกเลยนี่ เป็นเห็ดอบกรอบค่ะ เปิดพร้อมรับประทานนะคะ อย่างสีเขียวเป็นรสสาหร่ายค่ะ สีเหลืองเป็นรสดั้งเดิมนะคะ สีแดงเป็นรสพริกนั่นเองมาลองที่รสสาหร่ายกันก่อนดีกว่าค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นชุยเพี้ยน น่าจะมีความกรอบอยู่ กรอบสมชื่อมากเลยค่ะ แล้วด้วยความที่เป็นรสสาหร่ายนะคะ ก็จะมีความเค็มๆนิดนึง หอมค่ะ หอมมากด้วย ว่ามีหนังอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเอาไว้รับประทานกับผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย เป็นซอสเห็ดนั่นเองค่ะ สีเหลืองนะคะ เป็นรสเนื้อวัว สีฟ้าเป็นรสดั้งเดิมนะคะ สีแดงรสพริกค่ะ โอ้โห อันนี้นะคะ เห็นแล้วน้ำลายสอขึ้นมาทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นอกจากรับประทานกับหนังเนี่ย ดิฉันเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ขนมปังหรือว่าข้าวนะคะ จะต้องเพิ่มรสชาติที่พิเศษแตกต่างไปแน่นอนเลย เห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้แล้ว ขั้นตอนการเพาะนะคะ การปลูกเห็ดจะเป็นอย่างไร ไปรับชมพร้อมกันค่ะ ก้อนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือหอขี้เลื่อยค่ะ จะเห็นได้ว่ามีการนำเทคโนโลยีมาใช้ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานที่เป็นระบบมากขึ้น และช่วยปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีให้กับลูกจ้าง อันนี้คือห้องสำหรับเพาะเชื้อที่มีการปรับสภาพให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเห็ดค่ะ ว้าว อันนี้ค่ะคุณผู้ชม เขาอธิบายว่า อันนี้คืออันที่เพาะเชื้อเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีจุดสังเกตก็คือ 4 ช่องนี้ แล้วตรงนี้นะคะก็คือ 80% เนี่ยเป็นไม้วอลนัทซึ่งเป็นไม้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นค่ะ อีก 20% นะคะก็จะเป็นส่วนที่เป็นอื่นๆ อย่างเช่น สารอาหารที่ช่วยในการเพาะเชื้อค่ะ หลังจากผ่านขั้นตอนเมื่อกี้นะคะที่มีการเพาะเชื้อเห็ดลงใน 4 ช่องนั้นแล้วนะคะของท่อนไม้วอลนัทนั้นเขาก็จะนำเอามาวางพักไว้ในส่วนนี้ค่ะใช้เวลาประมาณ 90 ถึง 120 วันค่ะซึ่งการเจริญเติบโตนะคะก็จะเห็นได้จากนี่ค่ะพอครบ 90 ถึง 120 วันแล้วนะคะส่วนที่เป็นสีขาวๆที่มีการเจริญเติบโตนี้ก็จะแพร่กระจายไปจนเต็มเนื้อท่อนไม้วอลนัทนี่เลยค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะนำเชื้อเห็ดที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ยไปไว้ที่โรงเพาะเห็ดอีกทีนึงค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นที่เพาะเห็ดแล้วค่ะแล้วเขาอธิบายว่า จากที่เพาะเชื้อนะคะกว่าจะเห็ดจะโตขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5-7 วัน แล้วหลังจากนั้นวิธีดูว่าเมื่อไหร่ถึงจะเก็บเห็ดได้นะคะเขาให้ดูที่นี่ค่ะ ที่ด้านหลังอย่างนี้นะคะถ้า เป็นอย่างนี้ส่วนตรงนี้ยังเชื่อมกันอยู่เนี่ยเก็บไม่ได้คือเขาไม่ได้ดูจากขนาดดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ บางอันดอกเล็กแต่ว่าถ้าส่วนด้านฐานเนี่ย มันแยกออกมาแล้วนี่คำว่าแยกนะคะก็คือนี่จากส่วนตรงนี้กับตรงนี้มันแยกออกมาเนี่ยคือเก็บได้แล้วค่ะไม่ว่าดอกมันจะเล็กยังไงแต่ถ้าส่วนตรงนี้แยกออกมาแล้วก็คือเก็บได้ส่วนนี้นี่โอ้โหใหญ่มากเลยนะคะ <laughs> ผลผลิตเขาดีจริงๆค่ะ อย่างอันนี้นะคะนี่คุณผู้ชมอันนี้นี่คือแยกแล้วนะคะสามารถ เก็บได้แล้วค่ะวิธีเก็บนะคะเขาบอกว่า กดที่ข้างบนนี้แล้วข้างล่างนี่นะคะยึดไว้แล้วก็บิดเลยค่ะ ว้าง่ายดายมากเลยค่ะ แล้วได้อีกหนึ่ง เยี่ยมเลยส่วนนี้นี่น่าจะยังค่ะยังไม่แยกพอ คือ มีอันไหนอีกนะ นี่โห ผลผลิตได้เยอะเลยนี่แยกแล้วค่ะกดปุ๊บ บีดปั๊บง่ายดายมาก มีอาชีพเสริมนะคะดิฉัน มาช่วยเก็บเห็ดดีกว่า เรียบร้อยแล้วค่ะผลผลิต อำเภอโม่ยี่นี้นะคะได้ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีความยากจนในเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะแต่หลังจากที่บริษัทเพาะปลูกเห็ดนี้นะคะได้เข้ามาก็ทำให้ชาวบ้านนั้นมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งค่ะที่ได้งานทำนั้นก็เพราะว่าอุตสาหกรรมการเพาะการปลูกเห็ดนี้นะคะเขาจะใช้แรงงานคนกำลังคนเป็นสำคัญค่ะเมื่อมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วรายได้ที่ดีก็จะตามมาค่ะซึ่งรายได้นี้นะคะก็จะมีความมั่นคงถาวรมากขึ้นด้วยค่ะ